ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับตลาดหุ้นไทยค่ะพี่เอกภาวินตอนนี้ก็ rebound ขึ้นมาได้เล็กน้อยแล้วนะคะ
ครับ
แนะนำยังไงต่อดีคะ
ครับก็สำหรับ ในช่วงนี้นะครับ ผมว่า คือถ้าดูเนี่ยเหมือนกับไอ้ตลาดมันมีฐานระยะสั้นเหมือนกันนะที่ประมาณช่วงสักประมาณ 1340 1350นะครับ
ค่ะ
ตอน ช่วงแรกของการซื้อขายภาคบ่ายนะครับ จะเห็นว่าก็ เซ็ตลงมาที่ประมาณสักประมาณ 1357 นะครับ แล้วก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นผมว่าคือใน
ค่ะ
short term สั้นๆนะผมว่าฐานที่ประมาณสัก 1350นะผมว่าอาจจะยืนได้นะ แล้วก็
1350นะคะ
เริ่มมีการ rebound สลับขึ้นมา
อืม
นะครับ ซึ่ง ภาพ น่าจะชัดเจนในสัปดาห์หน้านะ ผมว่าสัปดาห์หน้าตลาดอาจจะเริ่มมีการ rebound หรือว่าโชว์เนี่ย ในส่วนของวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับโดยฐานก็คือประมาณช่วง
ค่ะ
1350 หรือว่าเผื่อแบบมี gap ลงต่อจากภาวะตลาดต่างประเทศใน
อืม
ตอนนี้จะเห็นว่าตลาดยุโรปมันก็ลงแรงนะครับ ประมาณเปอร์เซ็นต์กว่า
อืม
ก็ให้เต็มที่ถลายไปสักประมาณ
ค่ะ
1340 1350 ประมาณนี้ครับ ผมว่าน่าจะเริ่มมีการ rebound และย้อนกลับไป ที่ประมาณ 1,400 นะครับ
อือหือ
และมากกว่านั้นเนี่ยก็คือที่ประมาณสัก 1,420 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ คือใครจะขายผมว่าไม่ใช่แล้วนะ อันนี้ต้องทำการบ้านแล้วว่าในสัปดาห์หน้าหรือว่าช่วงที่เซ็ตมันจะ
ค่ะ
rebound เนี่ยนะครับ เราควรจะ เล็งแนวต้านนะว่าเราจะขาย ตัวไหนที่ทิศทาง
อืม
ไม่มีปัจจัยพื้นฐานนะครับ ผลประกอบการไม่ดีแล้วเราคิดแค่ว่าจะเล่น trading ดันไปซื้อติดไว้เนี่ยอันนี้ต้องเตรียมตัวนะเตรียมหาแนวต้านใน
ค่ะ
step ต่อไปแล้วว่า
เตรียมหาแนวต้านนะคะอืม
ควร จะรอขายเท่าไหร่นะครับ หรือตอนนี้ใครที่พอร์ตเบา จะซื้อควรจะซื้อตัวอะไรนะครับ ที่มองว่าตลาดมันจะฟื้นตัวจะฟื้นได้ดี แล้วก็หุ้นที่เรามีเนี่ยก็จะปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับอันนี้ต้องทำการบ้านเริ่มคิดละนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่ง น่าจะมีเริ่มมีการ rebound ขึ้นมาอย่างถ้าผมแนะนำเนี่ยนะครับผมก็ มีตัวแทนของทั้ง3กลุ่มนะครับ ที่ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็นถ้าเป็น dividend stock นะครับตอนนี้ผมแนะนำฮาน่านะครับ ที่ชอบก็คือ
ค่ะฮาน่า
ถือซื้อถือประมาณสัปดาห์กว่านะครับ ก็ได้ปันผลแรกแล้วที่ประมาณ1บาทนะครับ
ค่ะ อืม
หรือถ้าเป็นในส่วนของ ตัว Growth Story เนี่ยนะครับ หรือว่า Earning Growth Stock เนี่ยก็มีอย่างโพลีนก็ได้นะครับ
อืม โพลีนะคะ
ปีหน้าน่าจะฟื้นตัวเด่นหรือ BJC นะครับ ก็คอนโซลงบ Big C มาในปีหน้า อันนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของ Earning Growth นะ หรือว่าจะเป็นถ้าจะเป็นดู
ค่ะ
เป็นลงทุนยาวหน่อยดูศักยภาพเติบโตในระยะยาวนะครับก็จะเป็น
อืม
กลุ่ม defensive นะครับโรงไฟฟ้าแต่เอาตัวที่มันมี
อืม
earning growth ที่เด่นๆนะครับก็จะมี2ตัวมี GPSC กับตัว BCPG นะครับที่PE
ค่ะ
มันหรือว่า Price per book มันยังไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็บางจาก
อืม
ไอตัวโรงไฟฟ้าบางจากเนี่ยนะครับ BCPG เนี่ย
ค่ะ
ก็มีปันผลพอใช้ได้ด้วยนะครับก็จะเป็น3กลุ่มนะครับที่เน้นๆในส่วนของตอนณตอนนี้ที่คาดว่าเซ็ต
อืม
น่าจะเริ่มฟื้นตัวได้โดยฐานประมาณสัก1340 1350แล้วก็ผ่าน 1,400 ไปประมาณ1420นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัว
อืม
ซีรีส์ Z
ซีรีส์ Z ค่ะ
ในส่วนของ ฟิวเจอร์นะครับ ผมว่าใครที่ เปิด short ไว้นะอาจ จะเริ่มปิดแล้วนะครับเพราะจะเห็นว่ามันขึ้นมาขึ้นเร็วเหมือนกันนะตอนที่
เริ่ม
ปืดขึ้นมาเลยจากประมาณ860ขึ้นมาที่ประมาณ884อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม
ถ้าวันนี้เปิดไปแถวประมาณ880จุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคผมว่าน่าปิดแล้วนะแล้วก็ เล็งในการเล่นสั้น Open Long นะผมให้เสี่ยง Open Long ดูดัก rebound นะครับโดยตอนนี้ซีรีส์ 873 873ผมให้ ลองประมาณสัก870ก็ได้
ลอง870นะคะ
ครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่า
อืม
พอร์ตนี้จะเป็นการชะลอระยะสั้นเพื่อปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ rebound ได้ต่อเนี่ย
อืม
คุณก็จะไม่ควรย้อนกลับลงมาต่ำกว่าที่866
ค่ะ
เพราะนั้นจุด cut loss คือประมาณ866นะครับ
จุด
เปิด Open Long 873นะครับ
แปด
cut loss
ค่ะ
866ก็จะขาดทุน6ช่องนะครับ
อ
ด้านบนืก็ผมว่าน่าจะขึ้นมาหาใกล้ๆประมาณ900จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะ
ม ค่ะพี่
ส่วนทอง
ทองคำค่ะ
คำนะครับก็ยังเป็น position short เหมือนเดิมนะครับโดยจะเปลี่ยนมุมมองก็ถ้าเกิดตัว
อืม
spot เนี่ยมันขึ้นมาเหนือ 1,266 เหรียญได้นะครับถ้ายังไม่สูงกว่าก็ยังเป็น
อืม
short อยู่แล้วก็ดูไปรอปิดที่
อืม
1,220 ถึงประมาณ 1,200 เหรียญนะครับที่มองว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันเริ่มต่ำกว่า 1250 เนี่ยอันนี้จะเริ่มมีการจังหวะการถดถอยอีกครั้งหนึ่งครับผม
ถดถอยอีกครั้งนะคะถ้าต่ำกว่า 1250
ครับ ครับ
อือหือได้ค่ะพี่อ๋อง
หมดแล้วครับ
ค่ะหมดแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> ค่ะพี่ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ